بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ขอบชรพ์หลีศัตรีวยิรลัมรีว่าเม قه อลอัมมาบอัสลามุอะลัยกุมวะรหมอฮวะบรักตความเปตตาปานีจงมีแต่เด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สทุกท่านทุกคนที่รับฟังการอ่านหนังสือการสอนหนังสือผ่านทางผ่านทางคลิปวิดีโอ วันนี้นะครับวันนี้ใช้เวลาไม่มากเหมือนเดิมนะครับจะให้นักเรียนจดจดคำนิยามนั้นนักเรียนจะต้องจดคำนิยามที่เราจะต้องใช้ในวิชาอากีดะหรือวิชาตาอฮิตเนี่ยนะให้นักเรียนจดคำนิยามที่เราจะต้องใช้ในวิชาอากีดะหรือวิชาตาอฮิตวันนี้ก็อีกสี่คำ นะวันนี้ก็สี่คำคำที่หนึ่งวันนี้นะต่อจากคราวที่แล้วเลยนะต่อจากคราวที่แล้วเลยนักเรียนเขียนคำว่าซาตุนนักเรียนเขียนคำว่าซาตุนนะ นักเรียนเขียนคําว่าซาตุนซึ่งคำคำนี้เราจะใช้มันในวิชาตาฮีดอยู่เป็นประจำเมื่อน,นักเรียนได้ยินคนํานี้นักเรียนจะต้องรู้ได้เลยว่ามันหมายถึงอะไรทำเหมือนเขาที่แล้วครับเขียนคําว่าซาตซาตหมายถึง t h a หมายถึงสิ่งที่มีสิ่งที่มีซึ่งดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเองสิ่งที่มี ซึ่งดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเองา,อาัตาะจัตมันเป็นอย่างนั้นเหมือนกับโต๊ะเหมือนเก้าอี้เนี่ยนะมันมีลักษณะเป็นยังไงนะมีสีขานะมีสีขามีพื้นมีที่นั่งมีที่พิงอย่างนี้ค้าเรียกว่า Z าตนะมันดำรงอยู่ด้วยกับตัวมันเองนะ เดี๋ยวจะทําความเข้าใจให้ฟังนะมาดูคำมาดูคานิยามตัวอื่นก่อนพอเรารู้คํานิยามตัวอื่นแล้วเราจะเข้าใจคําว่าซัดนะอินชาอัลลอฮ์ต่อมาคําว่าจิรมุนหรือจาวฮรุนจิรมุนหรือจาฮรุน เจ้าฮารหรือจืรมุนหมายถึงเจ้าฮรหรือจืรมุนเนี่ยหมายถึงสสารที่ต้องการที่ว่าง เท่าตัวมันเองสะสารที่ต้องการที่ว่างเท่ากับตัวมันเองสสารที่ต้องการที่ว่างเท่ากับตัวมันเอง และเป็นสิ่งที่ให้อารตในเรี่องทัศท์ไปก่อนนะและเป็นสิ่งที่ให้อารตมาอาศัยอยู่และเป็นสิ่งที่ให้อารตมาอาศัยอยู่ ยีเรมกับเยาวรมีความหมายเดียวกันยิเรมกับเยาวรมีความหมายเดียวกันจิเรมกับเยาวรมีความหมายเดียวกัน จดสับก่อนนะจดคำนิยามก่อนแล้วจะอธิบายฟังอีกทีหนึงอินชาอัลลอฮ์ต่อมาคำต่อมาซีฟาตุนซีฟาตุนซีฟาเราจะได้ยินในวิชาเตาฮิตรอนแหละนะจาดจิเรมจาาฮาร์ซีฟาแล้วก็อารอตคำสุดท้ายนะอารอต สิฟะหมายถึงสิฟะหมายถึงลักษณะที่ต้องอาศัยอยู่ที่สิ่งอื่นลักษณะที่ต้องการอาศัยอยู่ที่สิ่งอื่น เมื่อกี้นะ่ะซาใช่ไหมล่ะตอนเริ่มต้นที่แรกนะ่นะซาดซาดน่ะมันดำรงด้วยตัวมันเองแต่ซีฟัตละ่ะซีฟัตนะ่ะดำรงด้วยตัวเองไม่ได้ต้องไปอาศัยอยู่ที่สิ่งอื่นอา่าต้องไปอาศัยอยู่ที่สิ่งอื่นดังนั้นมูฮัมห uh มนะัดน่ะตัวอย่างเช่นมูฮัมหมัดมีความสามารถมูฮัมห uh มนะัดน่ะเป็นอะไรน่ะมูฮัมหมัดเป็นซาดความสามารถเป็นอะไร เป็นซีฟะเพราะซีฟะต้องไปดำรงอยู่ที่มุฮัมมัดอ่าเข้าใจไหมล่ะต่อนะซีฟะหมายถึงลักษณะที่ต้องอาศัยอยู่ที่สิ่งอื่นไม่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเองจดให้ชัดนะนี่เป็นคำนิยามในวิชาตอีทนะไปช้าๆแต่อยากให้จำนะคือว่าเอาง่ายๆว่า,าวิชาตา่อีทเนี่ย ในเบื้องต้นนีเน้นจําเน้นท่องเดี๋ยวเราจะต้องท่องสีฟัตวายิสาบสลาอัลลอฮ์ทุกคนเป็นคะแนนเก็บท่องสีฟัตมุสตาฮีน,นท่องเรื่องของบรรดารอซูนท่องท่องต้องท่อง,องนะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเอง เช่นศีฟัตมาอานีนักเดยนทับศัพท์ไปเลยภา,าภาษาภาษาไทยเลยครับราาเช่นศีฟัตมาอานีาานเช่นศีฟัตมาอานีต,าานต้องดำรงอยู่ที่ซัตของอัลลอฮ ต้องดำรงอยู่ที่ซ ا ตของอัลลอฮ์ต้องดำรงอยู่ที่ซ ا ตของอัลลอฮ์สิฟงตมาอานีมีอะไรบ้างล่ะนะสิฟงตมาอานีมีอะไรบ้างมีสิฟงตตั้งแต่นะตั้งแต่ตั้งแต่กุดรอกุดรออิรอดะอิลมูฮัยะสามา บาซอดกะลามนี่ซีฟัตเหล่านี้เรียกว่าซีฟัตมาอานีนะอัลลอฮ์ตาลาทรงสามารถอัลลอฮ์ตาลาเจตนาอัลลอฮ์ตาลามีควอัลลอฮ์ตาลาทรงรอบรู้อัลลอฮ์ตาลาทรงได้ยินอัลลอฮ์ตาลาทรงเห็นอัลลอฮ์ตาลาทรงกะลามทรงพูดเนี่ยนะเหล่านี้เรียกว่าซีฟัตมาอานีมันดำรงอยู่ที่ญาติของอัลลอฮ์นะดำรงอยู่ที่ญาติของอัลลอฮ์ หมายถึงดำรงอยู่ที่อัลลอฮฺซะอาลานั่นเองนะต่อมาน่ะคำสุดท้ายของวันนี้ก็คือคำว่าอารอดุนอารอดุนเมื่อกี้ผ่านมาทีแล้วนะแต่แต่อยู่ในเรื่องของยิเรมเนี่ยนะเราผ่านมาทีแล้วอารอด่ะเราจะเรียกคำว่าเราจะเรียกมันว่าอารอด อารอดุนนะเราจะเรียกมันอารอดอารอดนะอารอดหมายถึงอารอดหมายถึงลักษณะที่ต้องการที่ว่าง ลักษณะที่ต้องการที่ว่างนะซึ่งต้องอาศัยอยู่ที่สิ่งอื่นซึ่งต้องอาศัยอยู่ที่สิ่งอื่นซึ่งต้องอาศัย อยู่ที่สิ่งอื่นไม่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่สามารถอาศัยดำรงไม่สามารถดำรงอยู่ด้วยตัวมันเองอ่า ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวมันเองเช่นความหวานที่ต้องอาศัยตัวน้ำตาลเช่นความหวานที่ต้องอาศัยด้วยเช่นความหวาน ที่ต้องอาศัยตัวน้ำตาลความหวานไม่สามารถอยู่ได้นะแบบเอกเทศความหวานไม่สามารถอยู่ได้แบบเอกเทศเอกเทศหมายความว่าไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้โดยตัวมันเอง จะแยกความหวานออกมาเอาตัวน้ําตาลออกมาต่างหากแบบนี้ไม่ได้นะมันความหวานมันเป็นอรรถความหวานเนี่ยมันเป็นอรรถมันจะต้องํารงอยู่ที่ตัวของน้ําตาลมันไม่สามารถดํารงอยู่ได้ด้วยตัวมันเองนี่คาว่าอารรถน่ะคาว่าอารรถน่ะความเค็มของเกลือความเค็มของเกลือนะ่ะเป็นอรรถ น่ะตัวเกลือน أ, ่ะเ,เป็นราดน่ะตัวเกลือน่ะเป็นราดน่ะลักษณะของเกลือน่ะลักษณะของเกลือเป็นเม็ดน่ะเป็นเม็ดมีเหลี่ยมมีโค้งมีกลม,ม,มอันนั้นเรียกว่าซีฟาน่ะอันนั้นเรียกว่าซีฟาการที่เม็ดเกลือมันต้องการที่ว่างเท่ากับตัวมันเองเรียกว่ายืดมุนน่ะเรียกว่ายืดมุนหรือเยาฮารหอ่ะดูนะเอาตัวอย่าง น้ำตาลเม็ดของน้ำตาลเม็ดหนึ่งเม็ดของน้ำตาลตัวเม็ดของน้ำตาลเนี่ยนะเม็ดของน้ำตาลเป็นตัวเม็ดของมันเนี่ยตัวเม็ดมันเลยเนี่ยเป็นธารเป็นธารก่อนมันดมดงอยู่ได้ด้วยตัวมันเองก่อนเป็นธาตุเป็นธารและการที่เม็ดน้ำตาลมันต้องการที่ว่างเท่ากับตัวมันเองเรียกว่ายึดมุนหรือเยาวฮักการที่เม็ดน้ำตาลมีลักษณะมีลักษณะ มีลักษณะเม็ดน้ำตาเป็นไงลักษณะสี่เหลี่ยมหรือประมาณกลมบ้างอะไรบ้างในน้ำตาลที่เป็นหนึ่งเม็ดเนี่ยนะนั่นเรียวกว่าซีฟ้าและความหวานของน้ำตาลนะเรียกว่าอารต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 ์อันนี้แหละคือคำศัพท์ ที่เราจะต้องใช้ในวิชาเตาฮ e a t นะทำไมละ่ะก็เราจะต้องเรียนวิชาเตา h e a ในเรื่องแรก,แรกมันจะเป็นเรื่องของขุมุลอักระยะขุมุลอักละยะคือการตัดสินทางด้านสิปัญญาคือใช้สัญญาในการตัดสินดังนั้นเราต้องเรียนรู้ทําความเข้าใจกับศัพท์พวกนี้เสียก่อนพอเวลาเข้าไปในเรื่องของเตาฮ e a แล้วเข้าในเรื่องของสีฟ้าของอัลลอฮฺตาอาลาแล้วเข้าไปในเรื่องลุคุณลักษณะที่อัลลอฮฺตาอาลาทรงแตกต่างจากของใหม่แล้ว สิ่งนี้คือสิ่งสําคัญมากการทําความเข้าใจศัพท์เหล่านี้จะทาให้เราเข้าใจในเรื่องของซีฟะทาให้เรารู้จักอัลลอฮฺตาอาลละทำให้เรารู้จักอนะัลลอฮฺตาอาลามากขึ้นศัทนะ์เหล่านี้จําเป็นอย่างมากนะจําให้ดีทําความเข้าใจให้ดีนะนะพอเข้าไปเรียนในซีฟะต์อัลมุคอและฟาตุลฮาวาดิษเราจะเข้าใจด้วยกับศั์เหล่านี้อินชาอัลลอฮฺพอเวลาเวลาผู้สอนอธิบาย นะนะทวนอีกครั้งนะซาตนะซาตเนี่ยก็คือสิ่งที่มันดำรงด้วยกับตัวของมันเองยืเรมยืเหยาฮัทเนี่ยือสิ่งที่มันต้องการที่ว่างเท่ากับตัวมันเองซิฟ้าสิฟานี่คือคุณลักษณะที่ไม่สามารถดำรงอยู่ตัวมันเองมันจะต้องอยู่ที่อื่นส่วนอารัตอารัตก็เช่นเดียวกันนะอารัตเนี่ย เป็นลักษณะที่ต้องการที่ว่างนะเป็นลักษณะที่ต้องการที่ว่างซึ่งต้องอาศัยอยู่ที่สิ่งอื่นไม่สามารถดำรงอยู่ตัวเองได้นะนะดังนั้นคลิปนี้เอานะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะโทรศัพท์เตือนแล้วว่าแบตจะหมดนะถ้าแบตหมดตอนนี้ละอัดใหม่เลยนะครับวบิลลาฮิโตเฟิกวัลฮิดายะวัสลามุอะลัยกุมวะรหัมะตุลลอฮ์วะบระกาตุ